โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ โอเค วันนี้เรามาอยู่ใน Minecraft Let's Play นะครับ ใน part ที่ 3 3หรือ4จำไม่ได้นะครับ มาหลังจาก part ที่แล้วที่เราไปโดนในพวกกอบลินตบกันชิบหายวายป่วงเนี่ยนะฮะเราทำให้เรารู้ตัวว่าเอ้ยเราต้อง enchant แล้วนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามัน craft ยังไงเนาะลืมแล้วเนี่ย ได้ละหนึ่งอันปุ๊บงั้นเราก็ทำโต๊ะ enchant ได้ละสิ นี่ไง ปุ้งเรียบร้อย เอาไว้ตรงไหนดี ไว้ตรงไหนดี เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้มีกระตุกนะครับ มีกระตุกเนาะ ไว้ตรงนี้ละกันนะ ตรงนี้ เราต้องใช้ lapis นะอ้าวเฮ้ยใครวับ โอเคเราเก็บแร่ก่อนเนาะ เฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้เอา lapis มา lapis lazuli หนึ่งอันนะคืออะไรลายมนอะไรเนี่ย แล้วระดับ5ต้องการ หรือว่าเราต้องหาหนังสือมาเนาะ โอเคเดี๋ยววันนี้เราต้อง ทำบล็อกหนังสือมาตกแต่งแล้วก็ใช้งานได้นะครับ โอเคเก็บตรงนี้ เราต้องเอาอะไรที่มันใกล้พังแล้วเอามาใช้นะฮะ อย่างเช่น เราจะทำดาบเงี้ยโอเคเนาะ โอเคทำดาบมาหนึ่งอันแล้วก็เตรียมอาหารเพื่อที่จะล่าสัตว์นะครับ โอเค อันนี้เอามาเราจะทำเป็น ฟาร์มด้วยเนาะ วัวอยู่ตรงนู้นเราต้องหาวัวอีกหนึ่งตัว หรือว่าเราจะไม่หาแล้วหรือว่าเราจะ ไปอันนี้เลย ไปเขาเรียกว่าอะไรนะไปล่าสัตว์กันเลย แต่มันก็ ทำทั้งสองอย่างแหละเนาะ โอเคเดี๋ยวหาวัวอีกตัวหนึ่งก่อนเนาะ มาตรงนี้ เราจะได้ผสมพันธุ์พวกเองแล้วก็ ขุนให้พวกเองมีลูกมีหลานเยอะๆแล้วจากนั้นเราก็จะฆ่าพวกเองซะ ขึ้นมา นั่นแหละไป ไปไป ไปเลยไปเลย ไป อึ๊บขึ้นมาแล้วเอาจะออกมาทำไม ไป ขึ้นมา ไปไปอีกไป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  โอ้โหอะไรของเองเนี่ย กระโดดโดดพัก ไป มองมานี่ มองมาที่ข้า ขึ้นมา ทางนี้ซ้ายนิดขวาหน่อย ถ้ามันจะยากขนาดนี้นะ อ่ะ เข้ามา จึ๊บออกไปซะ โอเค เท่านี้แหละ เดี๋ยวเราก็ขุน ขอเวลาขุน ขุนเนี่ยมันมีลูกมีหลานเยอะๆแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่มันมีลูกมีหลานเยอะๆเลยแล้วกันนะครับทุกคนนะ โอเคนะ โอเค เดี๋ยวมาครับแป๊บหนึ่งขอเอาข้าวไป ขุนมันก่อนนะ ทุกคนผมตอนนี้ผมก็ มาหา หนังสัตว์ แต่ มาโผล่ในพีระมิด ไม่ใช่ในพีระมิด ในพีระมิดนั่นแหละถูกแล้ว แต่เราไม่มีบล็อกที่จะขุดนะ สำรวจดีๆก่อนว่าจะมีม็อบพวกม็อบอะไรไหมเอ่ยนะครับ เดี๋ยว ทรายมัน ข้างไหนข้างหน้าเนี่ย ดีนะที่เอาไม้มานะทุกคน เดี๋ยวทำตัวคราฟแป๊บหนึ่ง เอานี่ไปก็ได้ โอเค เราจะขุดด้านข้างเนาะ โอเค ขุดด้านข้าง ไม่มีตัวอะไรใช่ไหม ไม่มีอะไรใช่ไหม ชึบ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  มองซ้ายมองขวา โอเค ไม่มีนะครับ อ๋อ นี่ไงทางขึ้นอยู่ข้างๆนี่เอง โอเคเนาะ เดี๋ยวเราจะ ขุดด้านข้างลงไปก่อน อย่าให้อะไรตกไปถึงข้างล่างนะจ๊ะ นี่ไงมันมีแผ่นเขาเรียกว่าอะไรนะ แผ่นวงจรข้างล่างไป TNT เนาะ ขุดตรงนี้ก่อน เฮ้ย ก็ไม่น่ากลัวแล้ว อะไรเนี่ย หนัง เหล็ก เฮ้ย เอเมอรอน มรดก เอ้ย นี่ไง หนังสือ Enchant นะครับนะ เราได้มาแล้วเนาะ เอามือขุดเลยแล้วกันนะ ช้าหน่อย แต่ก็โอเคนะครับ โอเค ได้หนังสือ Enchant แล้ว โอเค อะไรที่ไม่จำเป็นเดี๋ยวเราก็ไปคัดอีกทีหนึ่งนะครับนะ โอเค ตรงนี้ถือว่าเราเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังไม่เคลียร์หมดนะครับ เหลือข้างล่างอีกเนาะ นี่ไง TNT วางอยู่เต็มเลย มีแค่นี้จริงๆนะ เดี๋ยวเราเอาไประเบิดอะไรเล่นดีกว่านะ โอเค เก็บนะครับ เอาบล็อก เอาบล็อกนี่มา เดี๋ยวเรา ต่อขึ้นมารับข้อมูลแล้วกันนะ ตรงนี้คือเราเคลียร์แล้วนะครับนะ ง่ายๆ สบายๆ โอเค วางปิดให้หมด แล้วเราก็ กลับทางที่เรามา แค่เนี้ย ถุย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 ทิ้ง ซ้ายก็ถุยทิ้ง โอเค หมดแล้ว ตรงนี้เราเคลียร์แล้วเรียบร้อย ต่อไปเดี๋ยวเราไปหาหนังสือกันต่อ ไม่ใช่หนังสือเขาเรียกว่าอะไรนะ หนังสัตว์ นะครับนะ เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็เราก็จำทางกลับของเรา บ้านเราอยู่ตรงนู้นนะครับ ผมจำได้ นะ เดี๋ยว เราไป เปิดไบโอมใหม่ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรใหม่ไหม เจอของดีตามทางเราก็เก็บมาด้วยนะครับนะ โอเค เดี๋ยวตัดไปตอน ที่มันอะไรใกล้เสร็จแล้วนะครับ ถ้ามีไฮไลท์อะไรเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ อ้าวทุกคนตอนนี้ผมเดินมาเรื่อยๆแล้วก็เจอไอ้สิ่ง ก่อสร้างพวกนี้นะครับ คือเมื่อกี้ผมตายเว้ย โดน creeper ระเบิดข้างหลังนะ แล้วทีเนี้ย ผมเดินมาเพื่อที่จะตามหาสมุด enchant ที่แบบ พัง ไม่ใช่พังเขาเรียกว่าที่แบบ NPC ไม่ใช่ NPC ที่ creeper ระเบิดเมื่อกี้นะ แต่เดินไปเดินมามาเจอตรงนี้เฉยเลยนะทุกคนนะ สมุด enchant เราก็ไม่หายไปเลยนะครับ สมุด enchant ผมหายไปเลย โดน creeper ระเบิดข้างหลังตุ้มตายห่านะฮะ โอเค แต่ตอนนี้เราได้ของกินแล้ว โอเคนะครับ ต้องมีโต๊ะ enchant ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ enchant อะไรก็จะ enchant ไปตลอดเลยเนี่ย ไม่ได้นะเนี่ย ขอยืมโต๊ะครับหน่อยครับ มีเปล่า นี่คือ NPC ฮั่นแน่ โอ้โห คือเราขอโทษนะ เราขอขโมยหน่อยแล้วกันนะ เราขอเอาหนังสือแล้วกันนะครับ โอเคเนาะ ไหนๆเราก็นี่แล้วอ่ะ ไหนๆเราก็ตายแล้วสมุด enchant เราก็ไม่ได้ ไม่เป็นไร เราก็ขอแค่สมุด อันนี้นะครับ เดี๋ยวสมุด enchant เดี๋ยวเราค่อยตกปลา แล้วก็ไปแลกกับ NPC หมู่บ้านอื่นก็ได้นะ โอเค นะไป let's go ไปกันต่อ แต่ตอนนี้ต้องหาของกินก่อน ไม่มีใครมีโต๊ะคราฟเลยเหรอ อือหือ โอ้โหหมู่บ้านใหญ่ใหญ่ ข้างบนมีอะไรอ่ะอยากรู้จริงเลยไบโอมนี้ผมไม่ค่อยได้พบนะ อ่ะข้างบนมีกล่องเย็ดอือหือ โอเค กินก่อน อ๋อโอเคหมู่บ้านทั้งหมดเรามันมีแค่นี้เนาะ ตกไปจะตายไหมเนี่ยตายแน่นอน โอเคงั้นเดี๋ยวเราลงแบบนี้เลยแล้วกันนะ นี่มึบลงไปลงไป เดี๋ยวตรงนี้ นี่ไม่มีโต๊ะคราฟจริงเหรอพวกเองอยู่ได้ยังไงแบบไม่มีโต๊ะคราฟวะเนี่ย นี่ไงเจอแล้ว พูดถึงก็เจอเลย ข้าวข้าวข้าว โอเคเอามานะครับ ชึบ ข้างบนข้างตรงนี้จะมี อ้าวโต๊ะครับ อ้าวเฮ้ยทำไมมันอ้าวบั๊กเหรอ อ้าวนั่นบั๊กจริงด้วย โมเจงดูไว้นะเมื่อกี้มีบั๊กนะโมเจง โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปบ้านกันก่อนเนาะไปที่บ้าน มีของไหมไม่มีของโอเค ตอนนี้เราหลงทิศเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราต้องกลับไปปักหลัก ตรงใหม่ นะครับ ตอนนี้คือหลงไปที่เรียบร้อยแล้ว หลงไปที่เรียบร้อย เราหาทางกลับบ้านนะครับตอนนี้ เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอนะฮะ โอเคเนาะโอ้โห อะไรกันครับนี่ ไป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  หาทางกลับบ้านกันฮะเดี๋ยวขอตัดไปตอนนี้ เฮ้ เดี๋ยวนะ เหมือนพวกมันเหมือนว่ามัน generate world ใหม่หรือเปล่า ใช่ไหมหรือว่าเรามาผิดทาง หรือว่าเรามาผิดทางคะเนี่ย โหเรามาอยู่ที่ไหนก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยอยู่ตรงไหนเรายังไม่รู้เลยโอ้โห Generate World ใหม่นะทุกคน แล้วเราจะกลับยังไงแล้วเนี่ยโอ้โหไกลไกลหรือว่ามันเลยมาจากบ้านเราแล้วก็ไม่รู้ ไป เลยละเลยหมู่บ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ชิปหายแล้วทีนี้ ชึบชึบชึบลงทางไหนดี ชึบชึบ ลงแบบนี้แล้วกัน ผมว่าเราจะมาผิดทางเรียบร้อยแล้วนะทุกคน เราต้องออกขวาไป โห จะตายปะเนี่ย เราต้องออกขวาไปนะครับ ออกขวาไปตรงนี้ โอ้โหสูงนะเนี่ย ออกขวาไป โอ้โหนี่มันไบโอมอะไรกันนี่ โอเคค่อยๆลงมา ข้างล่างมีน้ำมั้ยเนี่ย อุ้ยเกือบร่วงแล้ว โอเคนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอ เฮ้ย โอ้ตรงนี้ม็อบเยอะเหลือเกินวิ่งไปนี่คือแบบผ่าดงตีนแน่นอน หรือว่าเราจะอยู่ตรงนี้มันเช้าดีนะ อยู่ตรงนี้แล้วกันนะเพื่อความปลอดภัย โอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนเช้าเลยดีกว่านะฮะ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็มาเจอหมู่บ้านอีกหมู่บ้านใหญ่เลยนะตอนเนี้ย แบบเจอแบบใหญ่ๆนะโอเคเดี๋ยวเราขอโด หนังสือตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ แบบเราจะเอาให้มันแบบเยอะๆไปเลยนะครับนะ ขอโดแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเคไปเดี๋ยวเราลองไปดู ตรงนี้ผมสงสัยมานานแล้วมันคืออะไรนะ อ๋อเป็น เยสเคเรามีดาบแล้ว ออบซิเดียนโอ้โห อาหาร ไปได้เวลาใส่ชุดก็โอเคไป คือตอนนี้เราพร้อมมาก พร้อมอะไรนั่นเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อโอเคตอนนี้เป็น อ้าวเฮ้ยมาผิดทาง เฮ้ยเดี๋ยวทำไมบ้านตรงนี้มันดูแบบทรงแปลกๆลองเข้าไปดูสิ มันคืออะไรอ่ะ อ๋ โอเค ตอนนี้เราน่าจะหมด ข้อสงสัยแล้ว ตัวนี้เป็นบ้านอะไรอ่ะ อ๋อ นาคานู เนาะเองขึ้นมาแล้วมันก็ไม่มีทางอะไร โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราหาทางกลับ จริงๆละ ไม่แวะละ ทางกลับบ้านของเราอยู่ไหนก็ไม่รู้นะเนี่ย เดินมั่วแล้วมาเจอหนีซอมบี้หนีพวกอะไรเนี่ย โอเคนะ ได้ดาบเหล็กมาแล้วเราก็ไปทำอะไรต่อ ไป enchant นะครับ ดาบ diamond ดี อ้าว เจออีกแล้ว อ๋อ บ่อน้ำมันเองนะ เมื่อไหร่เราจะหลุดจาก ไบโอมทะเลทรายกันเนี่ย โอ้โห นานๆนะครับ ทุกคนตอนนี้ผมหนี พวกซอมบี้มาแล้วก็มาเจอเรือซากเรือหรือเปล่า ใช่ไหม นะครับ ตอนนี้คือผมหาทางกลับบ้านไม่เจอแล้วนะ คือแบบวิ่งเตร่ไปไหนก็ไม่รู้ โอ้ ครับ โอเค เดี๋ยว ทางนี้ อ้าว มาเองถูกเองเฉย อ้าว นี่เป็นขุมทรัพย์เหรอนี่ กระดาษ โอเค เก็บนะครับ เดี๋ยวขออยู่ตรงนี้ก่อน เราต้องตั้งสติให้ดีนะครับ ว่าตอนนี้คือเราหลงทางไปที่เรียบร้อยแล้ว เหลืออะไรอีก อ๋อ แครอท โอเค เอาถ่านมา โอเค เอามา พัมกิน เดี๋ยวเข้าไปประตูเมื่อกี้ก่อน เข้าไปประตูเมื่อกี้ เข้าไป โอ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้ เราอยู่ตรงไหนก็ อ๋อ เราอยู่ตรงนี้เอง ทะเลทรายใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ขอกินก่อนนะครับนะ เดี๋ยวเราก็ต้องวิ่งผ่าน ตรงนี้ไปนะครับ โอเค let's go ไปกัน เฮ้ย เดี๋ยว creeper อย่า ไม่เอา ไม่เอานะเกรงใจนะครับ เดี๋ยว เราอยู่ตรงเกาะตรงนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวว่ายน้ำไปแล้วกัน ว่ายน้ำอ้อมโลกนะฮะ ไม่แน่มันอาจจะพาไปแถวๆบ้านเราก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้เนาะ กั้นหายใจก่อน โอเค ไปต่อ แถวแถวนี้วะ แถวนี้แหละนะ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวโดดลงน้ำก่อนไม่ได้ เอาแป๊บนึงขอปรับ ระยะการมองเห็นแป๊บ เยอะมากก็ไม่ดีนะฮะโอเค8พอ ฟืบ โอ้โห creeper ลงน้ำมาด้วย มันอยู่แถวแถวนี้ใช่ไหม อ้าวเฮ้ยแม่มดโอ้โห อุ้ยดีโอ้ย เดี๋ยววันหลังค่อยมาก็ได้นะ วันหลังค่อยมาก่อนก็ได้ โอ้โหยิงไล่หลังมาแล้ว โอ้โหเพียบเลยเพียบเลย หนีก่อนหนีก่อน หนีก่อนจ้า โอเคเดี๋ยวหนีจากตรงนี้ได้แล้วเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกทีนะครับโอเค งั้น part นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะเอาสัตว์ ก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวหาทางกลับบ้านโอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย มีต่อ part หน้าแต่ไม่รู้ว่าลงวันไหนนะโอเคไปแล้วบ๊ายบาย